ทุกคนจ๋าวันนี้ได้เมนู ลาบปลาดุก มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า วันนี้มีลาบปลาดุกอย่างเดียว แต่ก็อร่อย อาหารอีสานบ้านเราเยอะมาก อยู่คนเดียวก็กินแบบนี้ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ แค่นี้ ก็พอจ้ะ ตามด้วยข้าวเหนียวหนึ่ง ก็ซื้อมาสองถุงจะซื้อมาถุงเดียวก็กระไรอยู่ ตามด้วยอันนี้ต้องมีติดบ้านประจำ แตงโมหวานหวาน วันนี้ ขออันนี้หนึ่งแก้ว กาแฟโบราณเย็นๆชื่นใจ ช่วงนี้ ต้องช่วย หลายๆอย่าง ไอศครีมบ้าง กาแฟเย็นบ้าง แต่ว่าเน้นไม่หวาน แต่ก็ยังจะมีครีมเทียมอยู่ แต่ไม่เป็นไรนานๆครั้งนอกจากมามาค่ะ มากินข้าว มากินข้าวด้วยกันนะคะ ต้องแบบนี้ค่ะ แต่ว่าน้ำเย็นนี้ก็กินแบบ สุดยอด เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศ มาค่ะ กินด้วยกัน กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ อาหารบ้านเรา อาหารอีสานบ้านเรากินเมื่อไหร่ ก็อร่อยเมื่อนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ อร่อยนะคะ คำโตๆลืมมาช้อนมา อืม แซ่บหลาย แซ่บอีหลี ข้าวเหนียวเขาก็นิ่มๆ อืม แซ่บอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง อาหารบ้านเฮานี่มันแซ่บแซ่บเนาะ อืม กินกับใบโหระพา อืม สุดยอด มาจากทุกคน อืม อร่อย ปลาดุกตัวใหญ่ๆก็เอามาทำลาบได้จานเบ้อเริ่มเลยจานใหญ่มาก อืม แบบ แซ่บอีหลีจ้ะ อืม ขออีกคำนะคะ ได้กลิ่น เขาเอาข่าสับสับสับใส่แล้วก็ได้กลิ่นว่าเป็นสมุนไพรชั้นชั้นเลิศเลยนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่สนับสนุนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กินไม่เรียบร้อย ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ